กราบสบายดีมื้อนี้พบกับลินดาสาวลาวอ่ามื้อนี้ลินดาจะไปเฮ็ดบุญนะทุกคนไปเฮ็ดบุญประมาณ ชั่วโมงกว่าขี่รถประมาณชั่วโมงกว่าแต่ว่าตอนนี้รถเฮาบ่มีน้ำมันเนาะทุกคนตอนนี้เฮาก็ได้มาท่าใส่น้ำมัน แต่ลินดาสีทายให้เบิ่งว่าอ่าอยู่ลาวเป็นอะไรในการใส่น้ำมัน ในช่วงนี้เออในช่วงวิกฤตน้ำมันช่วงเงินเฟ้อนี้ลินดากสิมาทายให้ทุกคนได้เบิ่งเด้อว่าอ่ารถหลายปานใดทุกคนก็บ่หลายแค่แค่สิบสาวคันอืมอ่าไปเฮาไปเบิ่งนำกันเลย นี่ทุกคนบ่มีรถเลยนี่ ทางหน้าก็จะว่างหมดเลยเนาะนี่ ว่างหมดเลย ว่างหมดเลย อันนี้ก็คือแถวยาว อันนี้ก็คือสองชั่วโมงแล้วนะทุกคน ลินดาบ่ทันได้ใส่น้ำมันเลยตอนนี้ ก็ไปนำหลายคนไปนำเจ๊ม่องไปนำพี่ฝนแล้วก็ไปนำไอ้สกี้นี่ อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศอ่าปั๊มลาวนะทุกคนก็จะประมาณนี้ ก็คือขาดแคลนน้ำมันแห้งแต่ว่ากะส่วนหันมีเนาะทุกคนแต่แอดสร้างบ่มี อืมก็สิให้เบิ่ง อืมก็จะมีคนกวักไปเลย อืม ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะทุกคน ลินดากะ โอ้ยบ่ฮู้เลยว่า ลาวเราจะมาถึงขั้นนี้เนาะ บ่ฮู้ว่า จะมาถึงขั้นนี้คือจอดท่าใส่น้ำมันก็คือประมาณสองชั่วโมงนะทุกคน ก็คือบ่ได้มีวี่แววว่าจะได้ใส่เนาะตอนนี้ แต่ก็รอต่อไปเนาะตัวนี้หากะเปิด เปิดบ่ทันฮอดสองชั่วโมงซะบ่มื้อนี้หันน้ำมันเราหากะมา อืมก็จะประมาณนี้เนาะลินดาก็จะถ่าย ให้เบิ่งบรรยากาศคร่าวๆเลยประมาณนี้เลยนะ ว้ารถ แฮ่งหนักกว่านั้นปั๊มที่เฮาซื้ออีก
เออสบายบัดนี้มายืนเล่นคิวเอ้าเขาก็
อืม อืมไอ้สักกี้เพิ่นพามา
อย่างบน
ร้อนค่ะ อืม ขอถ่ายทางในเด้อ อืม นี่เนาะทุกคน
ตีบลูก
ลูกก็ได้ตีก็ได้ แต่ว่าตัวนี้น่าจะตีมั้งม่อง
เราบ่ได้คืออยู่เซโปนเลย
เออ เริ่มแล้ว อืม
มีคนให้ตีเอาเด้อไปโลมมาเซียนปากคน
<laughs>
แห้งๆรถ สามบาท สามบาทแล้ว
อ่ะแห้งๆแห้งดัง
แห้งบ่แห้งบ่
แห้ง
คันว่าแห้งคนนี้มัน
แห้งเซ็กซี่
ไปออกไปข้างนอกกันนะเนี่ยเออพี่ฝน เซ็กซี่ เฮาหากระเซียมไปอยู่ไทยแล้วนะทุกคน หากระเซียมไปอยู่ไทยอันนี้ก็ ฟ้าวเซียมเนาะเพราะว่าเซียมควันทอดเดือนซะ อืมแล้วพี่ฝน
แล้วเป็นหน้าใส
อันนี้ก็คือมีแต่เน็ตไอดอลฝั่งลาวนะทุกคน
จ้ามีชื่อเสียง
พอดีจริงๆนะ
แห้งเซ็กซี่
อืม
แล้วปกติ
เอาว่าเอาแห้งเนาะลินดาเอาแห้งเอาแห้งตัว
เพลงมา
เหมือนโกรธใครมาทุกคน นี่ก็คือ อันนี้ก็คือมีนรกกับสวมีนรกกับสวรรค์นะทุกคน อ่า ในประวัติศาสตร์ อ่า อยู่ในลาวนะ เขาเถียงกันว่า อ่า น้ำเต้าปุ๋งคือคนนี่นะกำเนิดออกมาจากน้ำเต้าปุ๋ง อ่า แล้วก็ประวัติศาสตร์ อ่า อีกอย่างหนึ่งก็คือคน คนนี้ก็คือ จากลิงกลายมาเป็นวิวัฒนาการมาเป็นคน เขาอ่า ว่าเขายังเถียงกันอยู่ตั้งแต่สมัยลินดายังเฮียนพุ่นนะก็จื้อแต่ได้ซ้ำนี้แหละเคยสิจบมเจ็ดมาได้แต่ซ้ำนี้นะทุกคนนี่มาเบิ่งไกลๆ อืม สาธุสาธุสาธุ อ่าลินดาก็จะมาไหว้พระราหูพระราหูก่อนนะทุกคนมาขึ้นมานำลินดาเลย เปิดเกิบนะทุกคน คือมื้อนี้ลินดาก็บ่ได้มีหยังเนาะแต่ก็สิมาไหว้กราบไหว้ซื่อๆ นี่ทุกคน ตอนนี้เราก็จะขึ้นไปเทิงแล้วเนาะ เมื่อกี้นี่ลงนรก แต่ว่าลินดาบ่ได้ถ่ายเพราะว่า
อันนี้คือสวรรค์นะทุกคน
ย่านอ่า YouTube มันนั่น
นรกสวรรค์
จับว่าโป๊เปื่อยเนาะ ก็เลยบ่ได้ถ่าย
ใครอยากมาสวรรค์แล้วก็บ่ต้องเฮ็ดคือเจมองเนาะ
ให้คือใช้ฝนโลดลิ้นพัวเขาหลาย
นี่ลินดากะได้ซื้อของไหว้ไปประมาณ อ่า บ่นานแสน หกสิบห้าหรืออีกบ่หนึ่งแสนหนึ่ง ก็น่าจะเป็นสองแสน สองแสนเจ็ดสิบหกพันนะทุกคนก็ได้หลายไรเพราะว่า ลินดานึกว่ามันสิแพงขึ้นนักนะแต่ว่าเออมันก็ยังบ่แพง ขึ้นนักปานนั้น ก็คือมาเฮ็ดบุญได้หาเงินแล้วก็เฮ็ดบุญได้เนาะทุกคน อันนี้ก็คือ ต้นเงินต้นคำ
ลินดา
มาถวาย อีหยัง
ค่าแน่
อืม
ฮ้อนเหมย
เจ้าเอาหยัง เจ้าเอาหยังพี่ฝนเจ้าเอาแฟบ
ฮะ แฟบจ้า
นี่หิ้วแฟบเนาะหิ้วคนละอย่างสองอย่าง หม้ออย่างคือหิ้วหลายแท้ นี่เนาะ ทุกคน อันนี้ไม่อย่าง ที่เป็นเสา โอ้โห ดักกับโอ้โหคือกันนะทุกคน นี่ นี่นะ เข้าไปไหม
อืม ปูเพิ่นอยู่อยู่
เออ
ไหว้ปู
นี่ ทุกคน ลิง นี่คือลิง นี่ทุกคน อันนี้ก็คือผู้สาว ผู้สาวขาย ขายอย่างนี้ ช่วยเท่าไหร่นี่
ตัวหนึ่งเจ็ดพัน
บ่อันนี้เห็นอย่าง
เห็ดละโงก
เห็ดละโงกอันนี้ได้สั้น
อันนี้ผักซุปอันนี้เนาะค่ะ อันนี้ผักค่ะ
แป๊บหนึ่งเด้อ ไปย่างเบิ่งก่อนเด้อ
โดย
แมงดา
คนแล้วเราก็จะมาแบบว่า มาเบิ่ง ว่ามีอย่างแน่ อืม
ต้องขอให้หุ้นน้ำคนโลดได้
แต่บ่ได้ติดตามมันที่เคยติดตามก็สองเทื่อมาติ ข่อยก็สองเทื่อแล้ว
หอยทุกคน หอยกับแมงดา อ๋อหอยเป็นตาแซ่บแท้
หายแล้ว
ตัวเขียดตัวอีหน่าย
อืมอยากได้เลยเนาะอีกตัวนี้
แม่นเต็ม
เฮ็ดเลย
เงินสดอ่ะ
บ่มีวันเทพบ่
นี่
ดี
โอ้มีว่ะ
โอ้
นี่ห้องขัวมัน
เออ
ห้องขัวมี
เพราะว่าพากันมาบ่เอาเงินสดมาเลย
โอ้ยถังเป้า
แต่อยู่ใกล้เนาะกินฮอนเมเด้แมงดา
ไม่อย่างอันนี้
ตัวหอยน่ะ หอยนาง
เอ้ยตกใจ
อันนี้น้อยอ่ะ โนหวานหรือบ่หวาน
อันโนอันโนอันสร้างไผ่
เอาหิวเอา น้องช่างไผ่
เซฟได้เข้าได้เออได้ละ
ได้แล้วได้แล้ว
โอเค thank you
มันขมอ่ะ
บ่ครบปานใดต้มน้ำเดียว
เสือผมไปเสือเสือพ่อไออันนั้น
ต้มน้ำเดียวก็แซ่บ
เออนออันนี้ก็แซ่บ
หอยเอาไปติ๊ก
บ่อีนาย
อันนี้หอยนาหรือหอยโป้ง
ตีดิ้งตี
อันห้อยเขาเอิ้นว่าห้อยกินข้าวบ่
มามามาทีต่อ
เด็ก
อ๋อ
มาลองทีทุกคน
เป็นตลอดเป็นตลอด
อันยังซอยแมงดาดิ เห็นอยู่ซ่า
เฮ็ดตลอด
เห็นอยู่ติ๊กต็อก
เห็นอยู่ TikTok
ตอนนี้
ตลอด
เอามองไปใส่
เอาหม้อไปใส่
ซื้อหน่อไม้ซอยดิดู
อันนี้น้อยอย่าง
ขมบ่
ถ้าไม่สางต้มอยู่ต้มแล้วมันอ่อนอยู่เด้
บ่
บ่มันมันมัน
อืม เออกันนะ หน่วย
เราเบิ่งก่อน
เราเพิ่งจะได้
อาชื่อ
มันเลือด
ซื้อหน่อย
เป็นที่ตลาดลาวเหมือนกัน
อืม
นี่ไงเราเลยตรงนี้
ซื้ออันนี้ใช่ไหมคะ มีพักอย่างแน่เนี่ย
มันมีหลายอัน
อันนี้จะขายยังไงนี่
ถุงซิป
พักอย่าง
ผักพระผักแกงหน่อไม้
อันนี้ถุงหนึ่งเท่าไหร่
สิบ
ถุงสิบพัน
โอ้สิบพันเขามีใบสิบพันอยู่
เอาอันนี้เจ้าเสี่ยวอันนี้ถุงหนึ่งวะ
ดิ
ใจเลย
อืม
ที่คน
บ่เอาเห็ดไปแกง ได้เอาไปตำแจ่ว
อันนี้เท่าไหร่นี่ เท่าไหร่
โตเจ็ดพัน
ตัวหนึ่งเจ็ดพัน
โดย
ตัวหนึ่งเจ็ดพันตัวหนึ่งสาวบาททุกคน
สามตัวเก้า
โอ้ยสามตัวสาว เอาบ่ เอาบ่
เอา
สวยๆเลย
เอาอย่างเดี๋ยวนี้
นี่
เอาอย่าง
อ้าว เอาแมงดา
เอาเอาเลย คือบอกเฮ็ดเดี๋ยวไปเก่งอ่ะ
บ่ที่เอาแมงดาสามตัว แต่บ่ได้หูต่ำเลย นี่ทุกคนซื้ออันนี้ช่วย อันนี้สามตัวสาวพันนะทุกคนเจ็ดสิบแปดสิบบาทไป ขึ้นรถ
ใจเด้อ
โดย ไปก่อนเด้อ
โดย
อ่ะและตอนนี้ลินดากะได้เฮ็ดบุญเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นวัดที่ประเทศลาวก็คือเป็นวัดอ่าหนึ่งที่มีชื่อเสียงก็คือช่วงหนึ่งก็ต้องได้ปิดไปเพราะว่ามีชื่อเสียงหลายโพดเลถ้าไผมาก็อยากมาก็มาได้เนาะทุกคนมากราบไหว้ขอพรอันนี้ก็คือวัดอ่าวัดป่าภูเขาควายนะทุกคนอืมและสำหรับคลิปนี้ลินดากาสิจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อไผเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจลินดาสาวลาวตัวน้อยๆคนนี้เด้อบ๊ายบาย